สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัฐกมลชัยฉิม ชั้นม สี่ทับหกเลขที่ ยี่สิบสอง ค่ะ
ดิฉันนางสาวสิริพร อ่อนทอง อยู่ชั้นม สี่ทับหกเลขที่ สามสิบ ค่ะ วัดดิฐวราราม หรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าวัดท่าเสม็ด ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลท่าเสม็ด อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช วัดแห่งนี้จะมีเจดีย์เงินประดิษฐานอยู่ในวัดท่าเสม็ด ซึ่งเห็นเด่นชัดมาแต่ไกล ประวัติความเป็นมาของเจดีย์เงินกล่าวคือ หลวงพ่อบุญมากภาคใต้ได้นิมิตฝันไว้ก่อนสิ้นบุญว่า เป็นวิมานที่อยู่ในชั้นดาวดึงส์และมาบอกบุญให้กับชาวบ้านมาช่วยกันสร้างเจดีย์เงิน เพื่อจะให้ชาวบ้านที่ช่วยกันสร้างเมื่อตายไปแล้ว จะได้ขึ้นไปอยู่ในวิมานในชั้นดาวดึงส์ปัจจุบันร่างของหลวงพ่อบุญมากภาคใต้ ได้เก็บไว้ในมณฑปภายในวัดท่าเสม็ดเพื่อไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนต่อไป โดยที่ร่างของท่านยังคงสภาพเดิม ขอบคุณค่ะ